สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขา <laughs> มื้อนี้วึงศรีเอาผักบุ้งฝรั่งมาฝากค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกัน ผักบุ้งฝรั่งว่าซั้น อันนี้ผู้เพิ่นมาอยู่ก่อนเพิ่นพาเอิ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นพาเอิ้นว่าผักบุ้งฝรั่งว่าซั้น ปีที่แล้ววึงศรีซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้ว กินได้ค่ะพี่น้อง บ่ตายค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เอาไปแกงเทโพ เอาไปเฮ็ดหยังอีกล่ะ แกงส้ม ต้มใส่ไก่แซ่บหลายค่ะพี่น้อง ส้มแซ่บค่ะพี่น้อง ต้มใส่ไก่แซ่บแซ่บ ถ้าพี่น้องบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนลองนี่อย่าลองหลายค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งซะก่อน เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง กำลังออกค่ะ กำลังอวบอวบ มีแต่ยอดอวบอวบใหญ่ๆค่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่ ถ้าพี่น้องอยากเก็บก็มาบอกวึงศรีเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยววึงศรีสิพามาเก็บเนาะ <laughs> อันนี้เพิ่นเพิ่งเกิดตามริมคลองค่ะพี่น้อง เกิดตามริมคลองค่ะ กำลังอวบๆเลยค่ะพี่น้องเอ้ย กำลังที่จะโผล่จากดินก็มีค่ะพี่น้อง มักแบบใดเลือกเอาแบบนั้นค่ะ พู้นพี่น้องเบิ่งแหน่ อั่น วินหัวนำวึงศรีบ่ <laughs> ทั้งตื่นเต้น มือก็บ่นิ่งค่ะพี่น้อง เวียนหัวบ่คะพี่น้อง วึงศรีเอามาให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่าผักบุ้งฝรั่งเป็นแนวใด กินได้บ่ กินได้ค่ะพี่น้อง แต่ก็คือว่านี่ล่ะเนาะ ผักแต่ละผักอาจสิมีผู้แพ้ผู้บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องบ่ทันเคยกินก็คือวึงศรีว่านี่ล่ะ ซิมเบิ่งจักหน่อยซะก่อนก็ได้ แต่ว่าอันนี้วึงศรียืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะว่ากินแล้วบ่ตาย เพราะว่าวึงศรีกินมาแล้วปีที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้วึงศรีพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง ผู้เพิ่นที่บ่ทันเคยเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่า ผักบุ้งฝรั่งเป็นแนวใดน้อวึงศรี มันคือกันอยู่บ่กับอั่นผักบุ้งบ้านเรา ก็บ่คือกันปานใดค่ะพี่น้อง เว้ามา เว้ามาน้ำลายก็ไหลไปนำ <laughs> รสชาติเพิ่นออกเปรี้ยวค่ะพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆ คันเปรียบเทียบกับบ้าน บ้านวึงศรีเนาะ ก็สิคือใบผักโมง ใบม่งค่ะพี่น้องที่เพิ่นเอามาต้มใส่ไก่เนาะ วึงศรีว่าเอาไปต้มใส่ปลาก็สิแซ่บคือกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปีนี้วึงศรีจะลองเอาไปต้มใส่ปลาเบิ่งเนาะ ไปซื้อปลาจากโตโก้ค่ะพี่น้อง ปลาที่เป็นคือปลาข่อ เอามาต้มเบิ่ง อุ้ย คือสิขมแซ่บค่ะพี่น้อง <laughs> อุ๊ย คือสิขมแซ่บว่าซั่น คือสิส้มแซ่บค่ะพี่น้อง คือสิส้มแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเก็บมาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง วึงศรีสิพามาเก็บค่ะพี่น้อง บ่ บ่ดับค่ะพี่น้อง มีหลาย เพราะว่ากินบ่เบิดค่ะพี่น้อง กินบ่เบิดแบ่งกันกินเนาะ บ่หวงเด้อค่ะพี่น้อง บ่หวงป่าผัก ส่วนผักนี่เก็บได้เกือบตลอดค่ะพี่น้อง ผักบักหอย เก็บได้เกือบตลอด แต่ว่าป่าเห็ด ป่าเห็ดนี่บึงศรีไปยามใดก็บ่เคยพ้อพี่น้อง เพราะว่าหยัง อันนี้เราก็บ่ได้โทษหมู่ที่ผู้เพิ่นไปเห็นก่อนเนาะ เพิ่นอาจสิบอกพิกัดเราได้ แต่ว่าไปลางเทื่อเห็ดมันก็อาจสิบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิบ่ออกหรือออกไปแล้วหมู่เพิ่นเก็บไปก่อน มันก็บ่มีค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ป่าผักค่ะพี่น้อง มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ แม่นว่าเราหักอันนี้ไปแล้ว โตที่เพิ่นกำลังขึ้นมา ก็ขึ้นมาใหม่พี่น้อง เราเก็บกินได้ตลอดค่ะ บ่แพงบ่หวงกันค่ะพี่น้อง คันพี่น้องอยากกินบอกวึงศรี วึงศรีสิพาไปเก็บ วึงศรีสิพาไปเก็บค่ะพี่น้อง ลองซิมเบิ่ง คันบ่แซ่บปีหน้าก็บ่กิน คันผู้ใดแซ่บปีหน้าก็มาเก็บใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่มาเก็บผักตามธรรมชาติกินนี่บ่แม่นว่าหิวฮอดเด้ค่ะพี่น้อง ม่วนค่ะพี่น้อง เป็นเพราะความม่วน ได้เห็นแล้วม่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีหลีมีความสุขอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มาอยู่ในจุดนี้ พี่น้องสิบ่รู้ พอหน้าร้อนปุ๊บนี่ โอ๊ย ผักกะเดาเริ่มออกหรือยังน้อ ผักบุ้งเกิดหรือยังน้อ กระเทียมป่าเกิดแล้วบ่น้อ ผักบัวป่าเกิดแล้วบ่น้อ เนาะพี่น้อง ไปจอบ มีความสุขอีหลีค่ะพี่น้อง มีความสุขอีหลี การได้ย่างป่าธรรมชาติ ได้เห็นผักเห็นหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปวึงศรีสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักกะเดาพี่น้อง ตอนนี้บ่ทันเกิด ยังมีแต่งากากสากอยู่ค่ะพี่น้อง ผักกะเดา <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากบอกวึงศรีค่ะ วึงศรีสิพามาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง วึงศรีเอาผักบุ้งฝรั่งมาฝากพี่น้อง มาฝากมาต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะพี่น้องเด้อ จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าคลิปต่อไปวึงศรีสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักหยัง วึงศรีสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้วึงสีฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับผักบุ้งฝรั่งเนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ